เป็นตัวแทนเขาขายยังไงก็ไม่มีวันรวยหรอกสู้เจ้าของแบรนด์ไม่ได้ โค้ชบีอยากจะพูดเอาไว้อย่างนี้นะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ครับหลายคนเข้าใจผิดชอบคิดว่าเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยรวยกว่าเป็นตัวแทนจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่เป็นเจ้าของแบรนด์หรือเป็นตัวแทนประเด็นมันอยู่ที่ว่าใครเป็นเจ้าของช่องทางการจัดจำหน่ายได้คนนั้นแหละจะรวยหลายคนอาจจะเคยเห็นเจ้าของแบรนด์ทำคอนเทนต์อวดเงินอวดรถอวดบ้านรวยกันเป็นแถวๆเลยแต่พวกตัวแทนเนี่ยรวยก็จริงหรืออาจจะพอมีรายได้บ้างแต่ก็ไม่เท่าเจ้าของแบรนด์ถูกไหมอันนี้คือความคิดของคนส่วนใหญ่แต่คุณลองคิดตามโค้ชดูนะมันมีอีกหลายคนเลยครับที่ไม่ใช่เจ้าของแบรนด์แต่ รวยมากไม่ใช่เจ้าของแบรนด์แต่เป็นเจ้าของช่องทางการจัดจำหน่ายรวยกว่าเจ้าของแบรนด์คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของแบรนด์ใดเลยครับคุณแค่เป็นเจ้าของเพจที่ขายดีสามารถสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้สำเร็จและมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่ใหญ่มากมีแต่คนจะวิ่งเข้าหาพูดง่ายๆคือเป็นเจ้าของช่องทางการจัดจำหน่ายที่ขายดีเนี่ยคุณจะปังในทุกสถานการณ์จะมีแต่แบรนด์ต่างๆเนี่ยรุมล้อมเข้ามาหาคุณเพื่อง้อให้คุณเนี่ยขายของให้เขายกตัวอย่างง่ายๆอย่างกรณีพิมรี่พายเนี่ยคุณเห็นไหมครับช่องทางการจัดจำหน่ายเขาเนี่ยเป็นเพจขายของเบอร์หนึ่งของประเทศเนี่ยหลายแบรนด์พยายามจะไปติดต่อพิมรี่พายเพื่อให้พิมรี่พายเนี่ยขายของให้เขาโดยเขาไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์เองเลยอย่างกรณีที่เกิดขึ้นดราม่าขึ้นมาล่าสุดเนี่ยเรื่องตั๋วฟุตบอลฟุตบอลอะไรเนี่ยก็มีข่าวในทำนองว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้จัดเนี่ยเอาไปให้พิมรี่พายช่วยขายซะด้วยซ้ำคุณเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นเจ้าของช่องทางการจัดจำหน่ายได้คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของแบรนด์คุณก็ปังกว่าเจ้าของแบรนด์แล้วมีแต่เจ้าของแบรนด์มาง้อคุณฉะนั้นประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเจ้าของแบรนด์หรือไม่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าคุณเป็นเจ้าของช่องทางการจัดจำหน่ายที่ใหญ่พอหรือเปล่าถ้าใหญ่พอทรงพลังมากพอความเป็นเจ้าของแบรนด์หรือไม่ใช่เจ้าของแบรนด์มันไม่เกี่ยวเรื่องนี้ไม่จำเป็นหรอกครับว่าต้องเป็นเจ้าของแบรนด์คุณแค่สร้างช่องทางการจัดจำหน่ายของคุณเองอ่ะหรือเพจของคุณอ่ะให้มันปังให้มัน go viral ให้ได้ให้ตัวตนคุณติดให้ได้เมื่อนั้นแหละแบรนด์ต่างๆจะมาง้อให้คุณขายของให้เขาครับแล้วคุณก็จะรวยกว่าแน่นอน
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์